สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่หมอแพรวโหราพยากรณ์นะคะ กับคอนเทนต์ที่ว่าคนรอบตัวช่วงนี้นะคะ คนรอบๆตัวคนใกล้ๆตัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านก็ตามนะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักนะคะ หรือเพื่อนๆ เพื่อนในที่ทำงานนะคะ หรือคนใกล้ตัว หรือเราชอบคุยกับใครในช่วงนี้นะคะ เขาคิดอย่างไรกับเรากันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ สับสดๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คนรอบตัวในช่วงนี้นะคะ คิดอย่างไรกับคุณกันบ้าง เรามาดูกันค่ะ ให้นึกถึงในสถานที่ที่เราอยู่นะ ตรงนั้นที่เราอยากจะรู้นะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้นะคะ ให้นึกถึงสถานตรงนั้นนะคะ สถานที่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนะคะ ขอจับหกใบนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนช่างเลือกนะ บางครั้งเป็นคนพูดไม่ค่อยคิด เป็นคนขี้น้อยใจ เป็นคนที่เหมือนกับเอาแต่ใจในบางครั้ง นิสัยเด็กๆนะคะ แต่ก็มีความฉลาดหลักแหลมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กดง่ายหายเร็วนะคะ เป็นคนที่ขี้น้อยใจมากๆนะคะ คนรอบตัวเขาคิดแบบนี้นะ แต่เขาบอกว่าตัวคุณเนี่ยเหมือนเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะ เหมือนคุณทำอะไรต่อให้คุณจะเป็นในลักษณะของมีความคิดที่เด็ก หรืออาจจะทำตัวดูเหมือนจะเป็นคนที่ขี้แงหรืองี่เง่า คุณก็จะได้รับเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่คอยเกื้อกูลอยู่เสมอ และคนรอบตัวของคุณก็จะดูรักใคร่คุณมากๆนะคะ เหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรในช่วงนี้ เขาคิดกับคุณไปในแง่บวกซะหมดเลยนะคะ นะ ที่สำคัญได้รับการเกื้อกูลนะคะ ได้รับการเกื้อกูลด้วยนะคะ สังเกตไหมคะ ได้รับการเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในช่วงนี้นะ ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ดูดีในสายตาของคนใกล้ตัวไปหมดเลยนะคะ ถึงคุณจะงี่เง่าขี้น้อยใจก็ตามแต่ แต่บอกเลยนะคะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานนะคะ ยินดีปรีดาพร้อมช่วยเหลือคุณเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือการงานก็ตามนะคะ บอกเลยนะคะว่าถือว่าคุณเนี่ยได้รับการยอมรับจากคนใกล้ตัวจริงๆ ได้รับการยอมรับจากสังคมคนรอบตัวจริงๆ และดูโดดเด่น เป็นที่เหมือนกับว่าง่ายๆว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ได้รับการยอมรับก็ได้นะคะ หรือเป็นเด็กที่ได้รับการโอ๋การเอาใจอย่างนั้นก็ได้นะคะ และช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนคุณเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงนี้ใครเลื่อนเจอคลิปนี้อย่าเลื่อนผ่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่หมอขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดหัวใจกดยินยอมรับคำทำนายกดสาธุสาธุนะคะ ขอให้คำทำนายของแม่หมอนี้นะคะ เป็นอะไรที่โดนใจคุณและที่สำคัญตรงกับชีวิตของคุณในช่วงนี้ค่ะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ